เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว ลูก ลูกสาวข่อยพี่น้อง เอาอีกแล้ว พี่น้องคะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตาหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ห่วย เป็นแนวนี้ บ่ติดให้ข่อยเลยพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วค่ะ บ่ได้สตาร์ทอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆเป็นอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ตาหน่ายอีหลีเด้นี่ อาทิตย์กว่าๆพี่น้อง นี่ บ่ติด อาทิตย์กว่าๆอีกแล้ว โอ้ย ตาหน่ายเด้อพี่น้องเด้อตาหน่ายเด้อนี่เด้อ บ่ค่อยได้ขับรถก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า อาทิตย์กว่าๆสตาร์ทบ่ติดอีกแล้ว โอ้ ติดมาแม่ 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 พี่น้อง ติดมาแม่ บ่ติดอีหลีบ่ได้บ่นี่บ่ ติดมาแม่ ข้อยสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง เป็นคือเก่ารถข่อย เออ มีอยู่แนวเดียวล่ะพี่น้องตอนนี้ บ่ค่อยได้ขับรถ เอาล่ะพี่น้อง มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ